หมดครับเกลี้ยงเลยเกลี้ยงเลยแต่วันนี้เสียดายครับข้าวต้มของอาโกไม่ขายข้าวต้มอาโกนี่อร่อยมากเลยนะครับไม่ได้รอพี่รอเชื้อเลย
หมดแล้วหิว
หมดแล้ว
อืม
อร่อยไหม
อร่อยครับ
ท่านผู้ชมครับนี่คือเพจเต๋อศักดิ์สยามโดยผมเต๋อเชิญยิ้มนะครับตอนนี้ผมพาท่านมายืนอยู่ตรงที่ signature ใหม่ของอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนะครับอันนี้คือ มังกร วันนี้พอดีผมได้ผู้รู้ผมได้ที่ปรึกษานายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองโพธารามมาให้ความรู้
เลขา ครับ ใช่ครับ
พี่ไต่ครับ
ครับผม
ที่ตรงนี้คือมังกร ข้องใจว่าทำไมต้องหันหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือครับ
เนื่องจากหันไปทางเกาะกลางแม่น้ำที่เรียกว่าเป็นจุดกึ่งกลางแม่น้ำแม่กลอง
ครับ
แม่น้ำ
เป็นศาสตร์ฮวงจุ้ยสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นฮวงจุ้ยให้กับคนโพธารามใช่ครับใช่ครับเสริ
เพื่อเป็นสิริมงคลอ๋อ
เสริม
มบุญบารมีของคนโพธารามให้
ครับ
มังกรตัวนี้เป็นตัวที่ใหญ่อันดับ
สาม
สาม
3ของประเทศไทยนะครับ
และสวยมากฮะ
ศิลปะในการปั้นนี่คือเป็นสินแสจีนนะครับสินแสจีนมาปั้นมาเสริม
จีน ครับ
หนวดต้องไปทางไหนแล้วก็ดวงตานี่ต้องลืมเท่าไหร่นี่เขาจะมีเคล็ดลับเขาอยู่นะครับนี่ช่วงกินเจหรือว่าช่วงงานเทศกาลนี่เต็มไปหมดเลยนะครับมีคนเต็มไปหมดเลยเพื่อมาขอ
เต็มฮะเต็มฮะคือเป็นแหล่งที่ออกกำลังกายแล้วก็เชิญมาออกกำลังกายกันได้บรรยากาศดีมากครับริมแม่น้ำแม่กลองอากาศเย็นสบายครับเชิญยินดียินดี
ครับ ดี ใช่นี่ขนาด เดือนเมษาของเรายังเย็นสบายนะครับ
เย็นสบายครับ
เห็นคนวิ่งกันเยอะแยะจ็อกกิ้งออกกำลังกายหรือพา
มีสนามเด็กเล่นมีหลายอย่างลานสเก็ตให้พี่น้อง
สนาม ได้
โพธารามได้เล่นกัน
มีสนามเด็กเล่นด้วยนะตรงนี้นะครับมังกรมาซะให้ได้ที่อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีปักหมุดเทศบาล โพธารามแล้วท่านจะมาถึงมังกรตัวนี้นะครับ
หาไม่ยากเลย
มาขอพรมากราบมาไหว้ครับผมเดี๋ยวไปทานข้าวกันต่อไปดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ
ด้านบน
มีอะไรกินเยอะแยะเลย
เชิญด้านบน
เล็กๆน้อยๆเล็กๆน้อยๆด้านบนครับ
เชิญด้านบนเลยครับ
เดินตามมา
ไป
วันนี้ผมมาไม่ถึงโพธารามครับเพราะผมไม่ได้กินหอยทอดนายตี หมดครับเกลี้ยงเลยเกลี้ยงเลยเกลี้ยงเลยนี่เวลาเพิ่ง6 โมงกว่าๆนะครับเกลี้ยงเลย
ครับการันตีว่าอร่อยแท้ไหมฮะอร่อยอร่อยผมบอกแล้วว่าของดีเมืองโพธารามหอยทอดโพธาราม
เพราะฉะนั้น แล้วท่านทำไมไม่พาผมมาก่อนทำไมพาไปไหว้มังกรพาไป
ขออภัยผมพลาดไปนิดนึง พลาดไปนิดนึงขออภัยจริงๆเดี๋ยวโอกาสหน้าแก้ตัวใหม่
โอ้ เอายืนขึ้นยืนขึ้นยืนคุยกันไม่ต้อง
ยืนแล้ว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 โอ้โหต้องให้
อ๋อยืนแล้วใช่ไหมอ๋อยืนแล้วโทษ โทษ
แซวเขา
โอ้โห
แก้
เขาตัดตะหลิวนะ
นี่คือ
ไว้โอกาสหน้าไว้โอกาสหน้า
ต้นตำรับเฮียตีหอยทอดนะครับอร่อยที่สุดในตลาดโพธารามก็ได้อยู่คู่กับหอนาฬิกามาเมื่อก่อนเฮียตีเป็นคนที่ขึ้นปีนขึ้นไปเปลี่ยนถ่านหอนาฬิกาเปล่า โอ้โหคนละคนนะคนละตีนะคนละตี
คนละตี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 
คนละตีคนละตีนะครับ
ครับปกติ
เปิดทุกวันเปล่าครับเนี่ย
ก็หยุดวันพฤหัสอย่างเดียวครับ
หยุดวันพฤหัสอย่างเดียวนะครับก็คือวันพรุ่งนี้ที่หยุด
ครับผม ใช่ครับ
โอ้โหว่าจะนอน
แล้วก็นอกจากอีเวนต์มีอีเวนต์แล้วก็ไม่ได้ขาย
อ๋อนี่เจ้าแห่งอีเวนต์หอยทอดเจ้าแห่งอีเวนต์ไปเจอผมงานผู้หลักผู้ใหญ่ตามกระทรวงตามสถานที่ต่างๆเยอะใช่ไหมคะ
ครับตอนนี้โควิดเลยหยุดหน่อย
หอยเรานะตู่
ใช่ครับผม
หอยที่นี่
ยังไงฮะ
เลือกหอยที่แบบ
ใหญ่
ใหญ่ๆครับไม่ใช่
ใหญ่ใหญ่
หอยเล็กๆเขาไม่ขายเลยวันนั้นก็หยุดเลย
เสียดายไม่ได้เห็นหอยใหญ่
หอยใหญ่
หอยใหญ่ที่เขาคัดสรรมาให้
อ๋อหอยนางรมหอยแมงภู่นี่
ใช่ครับผม
ไม่ใช่
ไม่เป็นไรพี่เต๋อ
ครับ
ยังมีสิ่งที่พี่เต๋อทำได้
คือ
จานข้างหลังไป
ไปล้างจานเทียบเลยนี่การันตีความ
ถามว่า
การันตีความอร่อย
อร่อย การันตีความอร่อย
ทำอะไร
ล้างจาน
ล้างจาน
ใช่ครับ
บ้า
ไม่บ้าแล้ว
ไปกิน
ไม่ได้กินล้างจานไว้ก่อนเดี๋ยวรอบหน้ามากินได้
โอ้
จองไว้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 
ยกับเฮียตีนี่ไม่เป็นไรเดี๋ยวงานทุกงานเราไปเจอกันบ่อย
คราวหน้าโทรมาจองคราวหน้าโทรมาจองเลย
ต้องโทรมาจอง
ไม่พลาดแล้วคราวหน้าไม่พลาด
อย่าลืมนะครับมาตลาดหอนาฬิกาที่อำเภอโพธารามหรือว่าตลาดโพธารามแห่งนี้มาร้านหอยทอดนายตีที่เดียว
เปิดกี่โมงปิดกี่โมงครับบอกเลย
เปิดก็บ่าย 2 โมงครับ
ครับปิด
ปิดตอนหมด
คือเวลาบอกไม่ได้เหมือนเราที่มาเนี่ย
นะ ใช่
หมด
หมด3-4 ชั่วโมงหมด
หมด
หมด
ถ้าเราหมดแล้วเราก็ไปหาอย่างอื่นกินดีกว่า
ครับ
ไม่งอแล้ว
ใช่
ไปโอเคโอเคไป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 ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ไม่งอแล้วงอแล้วขอบคุณมากครับสอครับขอบคุณมากครับตี ขอบคุณมากขอบคุณมากเดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวเรามาทานกันใหม่ขอบคุณมากครับ อย่างที่ผมบอกท่านผู้ชมแล้วครับว่าถ้าเกิดมาโพธารามผมกินก๋วยเตี๋ยวร้านเดียวก็ไม่ได้นะครับ
ครับ
กลางวันก็จะมีอีกร้านหนึ่งคือหน้าโรงหนัง
ครับผม
กลางคืนก็ผมจะมาเดินตลาดนี่นะครับตลาดหอนาฬิกาโพธารามนี่แหละ
ครับ
และ2-3ร้านที่ผมต้องกินแต่วันนี้เสียดายครับข้าวต้มของอาโกไม่ขายข้าวต้มอาโกนี่อร่อยมากเลยนะครับข้าวต้มเป็ดข้าวต้มไก่ข้าวต้มเขาทำสะอาดด้วย
ครับ หลายร้านเลย
มันมีอยู่ร้านเดียว
ไม่มีร้านเดียว
อยู่ และอยู่ข้างๆร้านนี้ด้วยครับ
แต่ปิดไปแล้ว
ไม่ปิด
เหรอ
เขาหยุดวันนี้เขาหยุด
อ๋อ
เขาหยุดทุกวันพุธ
โอเค มีหลายอย่างแอบเห็นอยู่มีหลายอย่าง
โอ้ หลายอย่างนะ
นี่พี่เต๋อพาจะมาทานอย่างอื่นไหมครับเนี่ย
มันเอาเดี๋ยวเราชอบอะไรเดี๋ยวก็กินได้เลย
ลุยเลย
แล้วแต่ชอบใครชอบมันใช่ป่ะจัดไปนะเดี๋ยวก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ก็อยู่คู่กับโพธารามมาหลายสิบปีตั้งแต่เจนคุณปู่คุณย่ามาถึงคุณพ่อคุณแม่จนมาถึงเจนลูกตอนนี้
เออ จัดไปครับจัดไป ครับ
นี่ครับร้านนี้ครับ ร้านน้องสุกับน้องวุฒินะครับร้านเจ๊ง่อยอดีตเจ๊ง่อยเก่า
ไปเลยครับ
เชิญครับ วุฒิสวัสดี เป็นยังไง สบายดีนะวันนี้พอดีท่านที่ปรึกษาท่านบอกว่าเดี๋ยวมากินก๋วยเตี๋ยวร้านนี้บอกไม่ต้องบอกผมถ้าร้านนี้คือร้านน้องผมและอร่อยด้วย
อ่า
อร่อยด้วยท่าน โอ้โหเป็นไงสุไอ้วุฒิทุกวันนี้ พอได้นะพอผอมลงไปเยอะนะตอนนี้ ไอ้สูก็ไม่ธรรมดาตอนนี้ <laughs> อันนี้คือร้านก๋วยเตี๋ยวน้องสาวนะครับ คือน้องวุฒิน้องชายกับน้องสุ มาตลาดโพธารามไม่ทานไม่ได้ครับก๋วยเตี๋ยวร้านนี้อร่อยไม่เคยทิ้งรสชาตินะครับ หลายสิบปีแล้วตั้งแต่อยู่หน้าวัดผมตามมากินถึงนี่เลยนะครับ ก๋วยเตี๋ยวชื่อร้านอะไรนะสุ เจ๊ง่อย เจ๊ง่อย เจ๊ง่อยไร้ตู้คือไร้ตู้นี่คือเราไม่มีตู้ก๋วยเตี๋ยว เรา open เราเปิดที่ตลอด
ขายกี่ปีแล้วขายกี่ปีแล้ว
ขายกี่ปีแล้วจ๊ะนี่
ขายมาเองก็ จะ20แล้ว
20แล้ว
แม่อีกก็20กว่า
อ๋อ20 40 50 ปีแล้วนะตั้งแต่เรายังไม่เกิดว่างั้นเถอะ ใช่ป่ะวุฒิ วุฒิเดี๋ยววันนี้พี่เต๋อจะกินต้มยำที่เคยกินนะ แล้วก็บะหมี่แห้ง นะ ท่านผู้ชมครับ ก๋วยเตี๋ยวป้าง่อย ก๋วยเตี๋ยวไร้ตู้ ตอนนี้เป็นเจนของลูกของหลานแล้วนะครับ ก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ไม่ต้องปรุงนี่สั่งบะหมี่แห้งมาหอมถั่วมากถั่วคั่วเขานี่หอมสุดๆเลยนะครับเดี๋ยวจะชิมให้ท่านดูดูซิว่าฝีมือตกไปไหมผมกินมาเป็น10 ปีแล้วครับตั้งแต่อยู่หน้าวัดโพธารามนะครับ
ครับ
ครับ
อร่อย
ไม่ได้รอพี่รอเชื้อเลย
หมดแล้วหิว
หมดแล้ว อร่อยไหม
อร่อยครับ
จากใจจริง
จากใจจริง
จากใจจริงก๋วยเตี๋ยว
สุดยอดครับเดี๋ยว สุดยอดจริงครับคุณผู้ชม
บะหมี่แห้งฝีมือไม่เคยตกร้านนี้ ไม่ตกจริง
พูดไปก่อนนะ กินก่อน
ทำไมไม่ช่วยใครพูดล่ะ
กินก่อนเดี๋ยวหนูกินก่อน
กินก่อนนะ ร้านเจ๊ง่อยตรงไหนถามเขารู้หมดที่โพธารามนะครับที่ตลาดนี้นะครับขอบคุณมากทานด้วยกันครับ ท่านผู้ชมครับดูครับอยากจะกินหอยทอดโพธารามขนาดไหนโชคดี ร้านเฮียตีหมดร้านเจ๊หมวยยังอยู่ครับอร่อยไม่แตกต่างกรอบอร่อยนี่ผมตีไข่ให้เลยเนี่ยเห็นไหมการตีไข่
มีหลายร้านมีหลายร้าน
มีหลายร้าน
ร้านนู้นหมดไม่เป็นไร
เห็นไหม อ้าวไม่แพ้ไม่แพ้
ครับ อร่อยได้อยู่ได้อยู่
นี่ตู่เชื่อเปล่าว่าพี่มาบางทีไม่
โอ้โห
ขอไข่สองฟองใช่
ไข่สองฟองไข่สองฟอง
ขอไข่ถูกต้องแล้วครับนะฮะไม่ใช่ขอขวดใช่ไหมครับ
คนละขอครับ
อ๋อคนละขอใช่ไหมครับขอขวดไม่ค่อยได้ใช้ขอไข่ใช้เยอะนะครับ
ครับ โอ้ ราดเลย
ราดเลยนะครับราดเลยราด ดู ราดจากขวาซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายนะครับราดมันต้องราดอย่างนี้เห็นไหมครับ
โอ้โห
เขาบอก เชียร์อาหาร
ไข่น่าจะมีกั๊กไข่ใช่ไหม
เชียร์อาหารชิมอาหารนี่อย่าไปเล่นครับต้องเอาแบบจริงจังนะครับเนี่ย ร้านเจ๊หมวยนี่อยู่ที่ตลาดโพธารามนะครับตลาดหอนาฬิกานี่นะครับเปิดทุกวันนะ
ปิดวันพฤหัสค่ะ
ปิดวันพฤหัสเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมบางทีก็มาถูกจังหวะถึงได้กิน ไอ้วันนี้โกขายข้าวต้มไม่มา
โชคดีมาก
เขาหยุดค่ะ
อ๋อโกหยุดนะครับที่จริงข้าวต้มอีกร้านหนึ่งข้างๆร้านเจ๊หมวยนี่นะครับเป็นร้านอาโก
ครับ
อร่อยมากและเป็นข้าวต้มที่สะอาด
นี่ก็เหมาเลยนะครับนี่หมดแล้วนะฮะหมดแล้วนะครับนี่เหมา
หมดแล้วหมดแล้ว <laughs> โชคดีโชคดีที่เราเดิน
ใช่เกือบหมดแล้วเกือบไม่ได้กินหอยทอดโพธารามแล้ว
มาทัน ถ้าเดินมาไม่ทันโอ้โห
กินหมดแล้วครับพี่
ฮะ
กินหมดแล้วครับ
เอ้าก็ช่วยกันสิ
มาตั้งหลายคน
ช่วยกันสิเดี๋ยวจะหาว่าพี่
โอ้ยแต่จะบอกหอยทอดกระทะนี้เนี่ยไข่เยอะมากไข่เกือบแผงนะฮะ
ฮะเจ๊หมวยก็ให้อยู่แล้วเจ๊หมวยก็ให้
โอ้โหน่ารักมากเลย
จัดเต็ม
ใจดีมากเลย
จัดเต็มจัดเต็ม ขอบคุณท่านที่ปรึกษามากเลยนะครับ
จัดเต็มจัดเต็ม
ฮะฮะขอบคุณมากขอบคุณมาก หลังจากเรารับประทานก๋วยเตี๋ยวอาหารคาวหอยทอดผัดไทยเราต้องมาตบท้ายด้วยอาหารหวานครับอาหารหวานท่านเลขาท่านบอกว่าต้องร้านนี้ร้านเดียวอยู่ในตลาดโพธารามอร่อยมากชื่อร้านอะไรนะครับ
ร้านไอศกรีมทับทิมกรอบเจ๊หนูโพธารามค่ะ
ร้านไอศครีมทับทิมกรอบเจ๊หนูโพธาราม
โพธารามค่ะ
ตอนนี้ยังเป็นเจ๊อยู่เปล่าครับ
เป็นอยู่ค่ะ
ยังเป็นเจ๊อยู่นะครับ
ค่ะ
นึกว่าเป็นอาม่าหนูแล้วยังสาวอยู่นะครับ
ค่ะ
น้องชื่ออะไรคะ
ชื่อบิวค่ะ
น้องบิว
ค่ะ
ที่ดูแลร้านนี้ตลอดตอนนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
อะไรมาให้น้าเต๋อทานคะ
มีทับทิมกรอบรวมมิตรสลิ่มแล้วก็ใส่ไอติมด้วยอะค่ะ
เนี่ย ทับทิมกรอบรวมมิตรไอศครีมใส่สลิมด้วย
ค่ะแล้วก็จะ
ใส่ทุกอย่าง
ใช่ครับ
ใส่สลิ่มด้วยแล้วก็ใส่ไอติม
จริงเปล่า
จริง
ไหนดูซิ
พี่ชิมได้เปล่า
ฮะ
ใครชิม
พี่ชิมหรือผมชิม
ให้พี่ชิมดิ
ของคาวติดผมแล้วเนี่ย
ฮะ
ของคาวผมอยากล้างของคาว
อ๋อเหรอเดี๋ยว
อื้อหือ
โอ้ปวดฟัน
โอ้โหแล้วใส่
ปวดฟัน
แล้วใครจะกินต่อพี่เนี่ย
เอาน้องไปชิมดูสิ
ไม่ได้โอ้ช่วงระหว่างนี้ลูกค้าไม่ว่างเลยครับจริงๆ
ครับ
แหม
ลูกค้าไปทำ
ลูกค้ามาตลอดเลยนะครับ
ไม่ใช่
ทำเองเลยครับทำเองเลยครับ
ลูกค้าไม่ว่างไม่ได้ลูกค้าไปทำธุระเดี๋ยวยังไม่มาซื้อ
ทำเองเลย อร่อยไหมครับเต๋อ
อร่อยครับรสชาติดีมากเลยผมชอบตรงที่มันไม่หวานมาก
ครับ
ผมเป็นเบาหวานด้วยเป็นโรคหนักเค็ม
อืม อืม
ค่ะ
เบาหวาน
ก็หวาน
หนักเค็ม
ครับ
ทันไหมนี่มุกนี้เอาไปนี่ทันนะทันแล้ว
ทาน แต่ไม่อยากแก้ครับ
ไม่อยากแก้ใช่ไหมไม่หวานมากคนเบาหวานก็กินได้นะครับ
ครับ
ถ้าเกิดเราจะซื้อกับกรุงเทพไปซื้อกับต่างจังหวัดนี้ ได้ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะจะแยกกะทิให้
แยกกะทิให้
อ๋อแยกกัน
ค่ะแล้วก็อัดน้ำแข็งไปให้
ครับ
ร้านอยู่หาไม่ยาก
ไม่ยากถ้าเจอ
ตลาดหอนาฬิกา
ฮะ
ให้เขาจะบอก
เอาก็
ให้เขาบอก
พี่ก็ตอบแทนเขาได้ร้านหาไม่ยากถ้าหาเจอ
บางคนเดินมายังไม่ถึงไม่สุดซอยนะเดินกลับไม่เจอร้านนี้นะครับ
อ๋อ อันนี้ต้นซอยต้นซอย
ค่ะ
ต้นซอยนะต้นซอยท้ายซอย
ร้านต้นซอยใช่
ต้นซอยอ๋อ
ร้านหัวตลาด
โอ้โห
ร้านเจ๊
เจ๊หนู
ทับทิมกรอบร้านหัวตลาดใช่
ครับทิมกรอบ โอ้
นี่เลยไปนิดนึงก็เป็นอะไรแม่น้ำเลยนะ
แม่กลอง
แม่น้ำแม่กลอง
แม่น้ำแม่กลอง
ใช่ครับ
นี่ไกลนิดเดียว
ใช่ครับ
นะครับฝากหลายๆร้านไว้นะครับอย่างที่ผมว่านะครับว่า ผมก็ชอบอีกอย่างหนึ่งบางท่านก็ชอบอีกอย่างหนึ่งบางท่านก็ชอบรสหวานบางท่านก็ชอบรสเค็มบางท่านก็ชอบรสเปรี้ยวแต่มาที่นี่ก๋วยเตี๋ยวผัดไทยหอยทอดร้าน
สเต๊ะ
ของหวานหมูสะเต๊ะอะไรเงี้ย
ครับ
ท่านเลือกตามใจชอบเลยครับ
พร้อม มีพร้อม
มี พร้อม
เลยฮะของหวานของคาวพร้อม
ที่อำเภอ
ครบจบที่นี่ที่เดียวเลย
โพธารามเขตเทศบาลเมืองโพธารามไปเน้น
ครับผม เขตเทศบาลเมืองโพธาราม
ครับตลาดหอนาฬิกาด้านบนนะครับด้านบน
ตลาดหอนาฬิกา
อ่ะ
ครับเชิญชวนนะครับเชิญชวนมาเที่ยวกันเยอะๆนะครับ
วันนี้ ครับ ครับผม
ครับ
วันนี้ก็หมดเวลาลงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
กลับบ้านได้ครับชุดใหญ่เลย
ฮะ
ไอติมพี่กินหมดแล้วผมไม่กินแล้วพี่อะ
เอาพี่รับผิดชอบด้วยไป
โอ้โห
ตั้งแต่คนเดียวเลยนะไป
<laughs> ลืม ขอบคุณมากครับบิว
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาตามสบายนะเฮียนะไปกันก่อนแล้วนะ
ครับ อร่อยมาก
ทานก่อนเลยไหมทานก่อนไหมคะ
ใส่มะพร้าวเยอะ